โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ครอบครัวคลึงลูกหนังนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับคลิปแรกสามคู่เป็นบอลสวีเดนออลสเวนคานครับเริ่มที่เวลาสองทุ่มคามาเปิดบ้านเจอกับเยอร์การ์เด้นรองจ่าฝูงคามาสิบสามแต้มจากการชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้เก้าเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับรอมมาปอสคาน่าไป ศูนย์หนึ่ง นะครับสามแนวรุกมีโจนาธานริงซีมอนส์ครับกองหน้าเป็นดิโนอิสลาโมวิชนะครับเจอกับเยอร์การ์เด้นสามสิบเอ็ดแต้มจากการชนะสิบเสมอหนึ่งแพ้สามเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะวานาโมไป หนึ่งศูนย์ นะครับซามูเอลโฮมกุสตาฟวิกเซนกองหน้าเป็นเดนิสฮุมเมดกองหน้าชาวตุรกีนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันบ้านใครบ้านมันเขามาชนะ สองหนึ่ง เยอร์การ์เด้นก็ชนะ สามหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขามองเยอร์การ์เด้นบุกมาเป็นต่อนะครับแน่นอนแม่ฟอร์มชั่วโมงนี้เยอร์การ์เด้นมาสุดจริงๆนะครับแล้วก็ลุ้นขึ้นจ่าฝูงด้วยครับวัดใจเยอร์การ์เด้นไม่ต้องคิดเยอะจะบุกมาเบียดชนะเก็บสามแต้มแน่นะครับคู่ต่อมาเวลาเดียวกันครับไปดูวานาโมจะเปิดบ้านเจอกับฮักเคนอันดับสี่วานาโมสิบเจ็ดแต้มจากการชนะห้าเสมอสองแพ้ไปเจ็ดเกมล่าสุดบุกแพ้เยอร์กาเด้นมา ศูนย์หนึ่ง นะครับตรงกลางเป็นวันเดอร์สันมิดฟิลด์บราซิลครับคู่หน้าเป็นกุสตาฟเองกวานกับซานูเอลกาลูนะครับเจอกับฮักเคนยี่สิบสามแต้มจากการชนะเจ็ดเสมอสองแพ้ไปหกเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับเอลฟ์บอกไป สามต่อห้า นะครับตัวหลักก็อาเมอร์ลายูนี่ซิมอนกูสตาฟสันกองหน้าเป็นอาลียูเซฟครับฤดูกาลที่แล้วบ้านใครบ้านมันคู่นี้ก่อนเกมเขามองฮักเคนบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยนะครับจะว่าไปแม่ฮักเคนนัดที่แล้วก็ฟอร์มหลุดนะครับเกมรับยังมีปัญหาโดนไปห้าประตูครับแล้วสถิติที่ผ่านมาวานาโมเล่นในบ้านมักจะทำได้ดีเวลาเจอฮักเคนนะครับเกมแบบนี้ซื้อสองมุมเชียร์วานาโมเจ้าบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับปิดท้ายที่เวลาสี่ทุ่มครึ่งไปดูบรอมมาปอสคาน่าอันดับสิบจะเปิดบ้านเจอกับฮัมมาบีอันดับหกบรอมมาปอสคาน่าสิบแปดแต้มจากการชนะสี่เสมอหกแพ้สี่นะครับเกมล่าสุดบุกชนะคามาหนึ่งต่อศูนย์ครับวิลมาโอเดอร์ฟอกอดัมยาคอบสันนิโคล่าวาสิตยืนกองหน้านะครับในขณะที่ฮัมมาบียี่สิบสองแต้มจากการชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้หกเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับโกเตบอกไป ศูนย์หนึ่ง นะครับออสการ์โยฮันสันนาเฮียเบเชรากองหน้าเป็นเดนิสกูนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วบ้านใครบ้านมันครับบรานชนะ หนึ่งศูนย์ ฮัมมาบีก็เปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงสูสีเสมอไหนเสมอกันนะครับจริงๆจะว่าไปภาพรวมฤดูกาลนี้ฟอร์มไม่ต่างทีนี้พอไปวัด head to head บ้านใครบ้านมันนะครับพี่เจนมองว่าหน้าวัดใจบรอมาปอสคาน่าในบ้านแย่สุดคือเสมอลุ้นถึงเบียดชนะครับเชียร์บอมมาปอสคาน่านะครับสรุปสามคู่คลิปแรกชอบไปที่เยอร์การเด้นวานาโมและบรอมมาปอสคาน่านะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย